สวัสดีครับครูกบสอนวิทย์ครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องธาตุอาหารของพืชกันครับ ซึ่งธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง และธาตุอาหารเสริมของพืช จะประกอบด้วยแร่ธาตุอะไรบ้างนั้น เราไปเรียนรู้กันต่อเลยครับ พืชต้องการธาตุอาหารเพื่อใช้ในกระบวนการต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง กระบวนการหายใจ เป็นต้น ธาตุอาหารของพืชเป็นธาตุที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชโดยตรง ถ้าขาดพืชจะแสดงอาการผิดปกติออกมาครับ เช่นลำต้นแคะแกน ใบม้วนงอ หรือใบมีสีเหลืองซีดครับ ถ้าพิจารณาตามปริมาณความต้องการของพืช สามารถแบ่งธาตุอาหารออกได้เป็นสามประเภทครับ หนึ่ง ธาตุอาหารหลัก เป็นธาตุอาหารที่พืชต้องการในปริมาณมาก ได้แก่ธาตุไนโตรเจน ธาตุฟอสฟอรัส และธาตุโพแทสเซียมครับ สอง ธาตุอาหารรอง เป็นธาตุอาหารที่พืชต้องการในปริมาณที่น้อยกว่าธาตุอาหารหลักครับ ได้แก่ธาตุแคลเซียม ธาตุแมกนีเซียม และธาตุกำมะถันครับ สาม ธาตุอาหารเสริม ธาตุอาหารเสริมเป็นธาตุที่พืชต้องการในปริมาณน้อย ยกตัวอย่างเช่น ธาตุเหล็ก ธาตุแมงกานีส ธาตุโบรอน ธาตุโมลิบดีนัม ธาตุทองแดง ธาตุสังกะสี ธาตุคลอรีน เป็นต้นครับ ความสำคัญของธาตุอาหารและอาการผิดปกติของพืชเนื่องจากขาดธาตุอาหารชนิดนั้นครับ ธาตุอาหารหลัก ธาตุไนโตรเจน ธาตุไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบของคลอโรฟิลล์เกี่ยวข้องกับกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง และการเจริญเติบโตของใบครับ ถ้าพืชขาดธาตุไนโตรเจน จะมีอาการใบเหลืองจากใบล่างขึ้นบน จากนั้นจะเหี่ยวและร่วงครับ ลำต้นจะแคะแกนให้ผลผลิตต่ำครับ ธาตุฟอสฟอรัส ธาตุฟอสฟอรัสจะควบคุมการออกดอก การติดผล การสร้างเมล็ด และเร่งการเจริญเติบโตของรากครับ ถ้าพืชขาดธาตุฟอสฟอรัส ใบแก่จะเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีม่วง แล้วกลายเป็นสีน้ำตาลและหลุดร่วงไปครับ นอกจากนั้นพืชจะออกดอกช้า จำนวนดอกผลและเมล็ดจะน้อยลงครับ ธาตุโพแทสเซียม ธาตุโพแทสเซียมจะควบคุมการออสโมซิสภายในเซลล์ และการลำเลียงน้ำตาลของพืชครับ นอกจากนี้ธาตุโพแทสเซียมยังมีส่วนในการสังเคราะห์แป้งและโปรตีนของพืชด้วยครับ ถ้าพืชขาดธาตุโพแทสเซียมจะมีจุดเล็กๆสีขาวหรือเหลือง เริ่มจากปลายใบและขอบใบของใบล่างเข้าหากลางใบครับ ผลจะไม่เจริญเติบโต รสชาติไม่ดี และสีไม่สวยครับ ธาตุอาหารรอง ธาตุแคลเซียม ธาตุแคลเซียมจะทำให้พืชทนทานต่อโรค และซ่อมแซมบาดแผลของพืชครับ นอกจากนี้ธาตุแคลเซียมยังช่วยในการสร้างเมล็ด และการงอกของเมล็ดด้วยครับ ถ้าพืชขาดธาตุแคลเซียม พืชจะแตกใบอ่อนช้า ใบม้วนงอ ขอบใบแห้งขาวครับ นอกจากนี้ผลจะแตกและไม่เจริญเติบโตครับ ธาตุแมกนีเซียม ธาตุแมกนีเซียมจะช่วยในการสังเคราะห์โปรตีน วิตามิน ไขมัน และน้ำตาลครับ ถ้าพืชขาดธาตุแมกนีเซียม ใบแก่จะมีสีเหลืองซีด แต่เส้นใบยังคงมีสีเขียว อาจมีจุดขาว กระจายตามแผ่นใบ และมีอาการจากใบล่างขึ้นบนครับ ธาตุกำมะถัน ธาตุกำมะถันจะเป็นองค์ประกอบของกรดอะมิโน โปรตีน และวิตามิน เกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์สารระเหยง่ายหรือกลิ่นครับ ถ้าพืชขาดธาตุกำมะถัน ใบอ่อนและใบแก่จะมีสีเหลืองซีด ยอดชะงักการเจริญเติบโต ลำต้นผอม ลีบเล็กครับ เมื่อเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับความสำคัญของธาตุอาหาร และอาการผิดปกติของพืช เนื่องจากการขาดธาตุอาหารมาแล้วนะครับ เราลองมาทบทวนความรู้กันครับ จากภาพนะครับ เป็นอาการผิดปกติของพืช เนื่องจากการขาดธาตุอาหารชนิดต่างๆครับ หมายเลขหนึ่งครับ ใบอ่อนมีสีเหลืองซีดและเล็กลง ยอดชะงักการเจริญเติบโต แสดงว่าหมายเลขหนึ่งขาดธาตุกำมะถันครับ หมายเลขสองครับ พืชจะแตกใบอ่อนช้า ยอดอ่อนจะหยิกงอ แสดงว่าขาดธาตุแคลเซียมครับ หมายเลขสามครับ ใบแก่มีสีเหลืองซีด แต่เส้นใบยังคงมีสีเขียวอยู่ แสดงว่าพืชขาดธาตุแมกนีเซียมครับ ส่วนหมายเลขสี่นะครับ พืชจะมีใบเหลือง เริ่มจากปลายใบและขอบใบ ของใบล่างเข้าหากลางใบ เส้นใบจะมีสีเขียว แสดงว่าพืชขาดธาตุโพแทสเซียมครับ หมายเลขห้าครับ ใบแก่จะเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีม่วง แล้วกลายเป็นสีน้ำตาล แสดงว่าพืชขาดธาตุฟอสฟอรัสครับ และหมายเลขหกครับ ใบพืชจะเหลืองจากใบล่างขึ้นบน จากนั้นจะเหี่ยวและหลุดร่วงไป แสดงว่าพืชขาดธาตุไนโตรเจนครับ การแก้ปัญหาการขาดธาตุอาหารของพืช โดยการเพิ่มธาตุอาหารของพืชลงไปในดิน เช่นการใส่ปุ๋ยครับ ซึ่งปุ๋ยสามารถแบ่งออกได้เป็นสามประเภทดังนี้ครับ หนึ่ง ปุ๋ยเคมี ปุ๋ยเคมีคือปุ๋ยที่เกิดจากสารประกอบที่สังเคราะห์ขึ้น จะมีธาตุที่พืชสามารถดูดนำไปใช้ได้ทันที ปุ๋ยเคมีมีหลายชนิด แตกต่างกันไปตามลักษณะ สมบัติและการใช้งานครับ ซึ่งปุ๋ยเคมีที่มีขายตามท้องตลาด ส่วนใหญ่จะมีสูตรปุ๋ยกำกับไว้ ซึ่งเป็นเลขที่ระบุปริมาณของธาตุอาหารหลักที่พืชต้องการครับ ประกอบด้วยธาตุไนโตรเจน ธาตุฟอสฟอรัส และธาตุโพแทสเซียม ที่มีอยู่ในปุ๋ยน้ำหนัก หนึ่งร้อย กิโลกรัมครับ ยกตัวอย่างเช่น ปุ๋ยเคมีสูตร สิบห้า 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 หมายถึงปุ๋ย หนึ่งร้อย กิโลกรัม จะมีธาตุไนโตรเจน สิบห้า กิโลกรัม ธาตุฟอสฟอรัส สิบห้า กิโลกรัม และธาตุโพแทสเซียม สิบห้า กิโลกรัมครับ ส่วนอีก สิบห้า กิโลกรัม จะเป็นสารอื่นๆครับ และปุ๋ยเคมีสูตร สิบหก สิบหก สิบแปด หมายถึงปุ๋ย หนึ่งร้อย กิโลกรัม จะมีธาตุไนโตรเจนอยู่ สิบหก กิโลกรัม ธาตุฟอสฟอรัส สิบหก กิโลกรัม และธาตุโพแทสเซียม สิบแปด กิโลกรัม ส่วนอีก ห้าสิบ กิโลกรัม จะเป็นสารอื่นๆครับ สอง ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยอินทรีย์คือปุ๋ยที่ได้จากการย่อยสลายซากพืชซากสัตว์ เช่น ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยพืชสดครับ นอกจากจะมีธาตุอาหารที่เหลืออยู่ในซากแล้ว ปุ๋ยอินทรีย์ยังช่วยปรับสมดุลทางกายภาพของดินให้ดีขึ้นครับ ยกตัวอย่างเช่น ช่วยในการระบายน้ำได้ดี อากาศถ่ายเทได้สะดวก ทำให้รากดูดธาตุอาหารได้ดียิ่งขึ้นครับ สาม ปุ๋ยชีวภาพ ปุ๋ยชีวภาพคือปุ๋ยที่ประกอบด้วยจุลินทรีย์ที่ยังมีชีวิตอยู่ จุลินทรีย์เหล่านี้มีสมบัติที่สามารถตรึงไนโตรเจนในอากาศได้ครับ ปัจจุบันมีการใช้ปุ๋ยชนิดนี้เพิ่มขึ้น เช่นการใช้สาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงิน ที่อาศัยอยู่ในโพรงใบแหนแดง มาช่วยในการเพิ่มปริมาณธาตุไนโตรเจนในนาข้าวครับ ความสำคัญของธาตุอาหารต่อการเจริญเติบโตของพืช ถ้าพืชขาดธาตุอาหาร พืชจะแสดงอาการผิดปกติ จึงจำเป็นต้องทำให้พืชได้รับธาตุอาหารอย่างเพียงพอ โดยการเพิ่มธาตุอาหารในดิน ซึ่งพืชจะนำธาตุอาหารไปใช้ประโยชน์ในส่วนต่างๆของพืชครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ ถ้าชอบช่องนี้กด Subscribe ติดตามช่องครูกบสอนวิทย์เป็นกำลังใจให้ครูหน่อยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ